เห็นไหมสมัยที่ ศึกบางประจันมีกี่คน มีแต่พระมีแต่จอบมีแต่เสียมแต่สู้ด้วยใจเพราะ รักประเทศชาติเข้ากระแสเลือด เทิดทูนสถาบันรักสถาบันเข้ากระแสเลือด ศึกบางประจัน เรียนกันทุกคนนี่ ใช่ไหมล่ะ ตอนเป็นนักเรียนเรียนกันทุกคนนี่ มาบวชมามันก็มีความจดจำอยู่นี่ ไหนจะว่าไง นี่พวกเรามันไม่เรียนเพื่อละกิเลสใช่ไหมล่ะ เรียนในทางมรรคทางผลที่เรียนทางหลุดทางพ้นที่ ไม่ใช่ว่ามาเรียนเพื่อทำลายคนนั้นคนนี้ เวลาเทศขึ้นก็เทศเพื่อความสามัคคีที่สามัคคีแบบไหนสามัคคีตามธรรมตามวินัยนะ อภวินัยวัดปั๊บนี่คือความสามัคคีเกิด ถ้านอกธรรมนอกวินัยไม่ใช่ความสามัคคี แต่เป็นความอัปรีเกิดในใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา พูดให้ฟังตรงๆนะ ถ้านอกธรรมนอกวินัยไม่ใช่ความสามัคคีมีแต่ความอัปรีเกิด เป็นผู้ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองเป็นผู้ทำลายพุทธศาสนาเป็นผู้ทำลายสถาบัน นี่ความอัปรีเกิดเป็นอย่างนั้น